สบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องบ่าวผู้ไทยพี่น้อง สบายดีปีใหม่บัชคูทุกคน วันนี้ชาวผู้ไทยก็ ใส่ขี้ป่าพี่น้อง ใส่ขี้ป่านี่ อย่ามาเบิ่งดูน้องใบหม่อนน้องใบหม่อนไปตากกล้องสบายดีป้าลุง
มื้อนี้น้องใบมอนเป็นมือกล้องให้เด้อ
สบายดีป้าลุงนะตี
สบายดีปะลุง
<laughs> อย่าจึ้งเข้าใกล้เลยใส่ขี้ป่าป่าอันเพิ่นดูดน้องเอามาแต่เหือนน้องสาวพี่น้องเอ้ย
นี่ดิ
อืม อัน เดี๋ยวยังบักลายนะ
นี่
เอายื่นเข้าไป นี่ เห็นบอกในคำสามบักหลายๆอย่างเงี้ยมันเน่าพี่น้องเอ้ยถ้าเอาแล้วเอามาเห็ดปลาแดก เห็ดกับยาเท้านี่แหละนี่ โอ้จับกองกับวุดวัดวุดวัดบ่ได้เป็นดอกพี่น้องเอ้ย
คือควายแห้งร้าย
แอปไปสิไกลๆนะน้องใบม่อนให้อันป้าหลุงเห็น แน่เออนี่ อันนี้เรามาจึ้งใช่แต่ป่านะพี่น้องบ่ได้เป็นได <laughs> นึ่งมาเราก็บ่เคยเล่นโทรศัพท์ เราก็บ่เป็นบ่หูหยัง เฮาสิเฮ็ดปลาแดกพี่น้องเน่าเบิดเลย กินก็บ่ได้ดอก ป่าเพิ่นดูดน้องมาแล้วเพิ่นบ่อน ผัดอันแจกแม่เพิ่นเด้ผัดเอาไว้แช่ไว้ในตู้แช่ตู้เย็นค่ะ ทางน้ำแข็งเขาได้มือเลย มันนี้ของก็แล้วเวียก
ทำ
แล้วก็ยังบ่แล้วดอกแม่เพิ่นยังเป็นเมียนช่อยอยู่ เฮากัน เพิ่นไปเห็นป่าแล้วเพิ่นก็เลยเอามาให้เฮาเฮ็ด ใส่ขี้เฮ็ดปลาแดกถ้าบ่ใส่มันก็ขม ปลาแดกไว้กินปั่นกัน เพราะน้องสาวก็บ่มีเวลาเพิ่นก็ท้อง ก็เฮ็ดเวียกอันนั้นก็บ่ได้ท้องเพิ่นบากไง กว่าสาวผู้ไทยอีก แล้วก็มาซอยกัน อยู่พุ่นก็เมียนเครื่อง อาทิตย์หนึ่งจะสิแล้วหรือบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถูกปลาครับนะ
มาหุ้งมากันกินจังเว้น คนมาคนมา
<laughs> น้องไวมอน <laughs> จับจึงอย่างเดียว เออตากล้องแบบได้อันนี้
ตากล้องไม่เว้ย
<laughs> ตากล้องจับจึงอย่างเดียว ได้แท้ อันนี้อันนี้เพิ่นสิตากเห็ดปลากระเต่าพี่น้อง ถ้าแม่เพิ่นตากสิเห็ดปลากระเต่า นี่กระดงหนึ่ง ปลาซิวปลา มีกุ้งมีหยัง ตากแล้วเขาก็เสียนะ เอามาตำใส่อันขี้เหล้า ใส่ห่ำ ใส่เกลือเป็นนัว แล้วก็เห็ดเป็นอันปั้นเป็นก้อนได้บรรเทาสิมาเห็ดอัน แจ่วปลากระเต่าเขาก็ปิ้ง ปิ้งแล้วก็ตำใส่หมักพริกผักบัวผักหอม กินได้ ตากมันนั่นบ่ได้แห้งคักนะพี่น้องพอดีอัน ชุ่มๆนะ ชุ่มๆแล้วเพิ่นก็สิมาตำตำเฮ็ดเป็นก้อนไว้บัดนี้นะ อันนี้ปลากระเดิดอันนี้ เฮาก็สิเฮ็ดปลาแดก มือซับใส่กับเปื้อนมาจับกล้องกับ น้องใบม่อนถ่ายให้เบิ่ง <laughs> จับบุดวัดบุดวัดเราอันนั้นบ่เป็น ผู้ ปลากระเดิด ปลาขะแยง นี่ปลาขะแยงเฮาอันสิเฮ็ดแห้งอันน่ะ ย่าเฒ่าเพิ่นเฮ็ดอะพวช่วยกัน ตัวนี้เฮาใส่ขี้แล้วเรียบร้อย คือปลาปลาขาวน้อยอันนี้
อันนี้เรียกว่าน้ำแข็งยายไรคน
เอาโลนะตัวนะ
บ่กล้าบ่
ช่องช่องตูนเฮาสิสิปิ้ง
บ่กล้าบ่
ปลาข้อข้างไว้แล้วมัน จะมาตายไม่ไปกิน อ้าวโธ่ นี่ก็มีปลาข้อปลาเข่งอ่ะอยู่ในนี้ ปลาน้องก็จะดูดน้องพี่น้อง หลายปลา
มันใส่หยังใส่ปลาบ่
อันนี้ปลาปลากดน้อยปลาขะแยงอันนี้เฮา เฮาสิตากแห้ง ตากแห้งไว้ทอดพี่น้อง ยามบ่มีแนวกินทอดกินกับตำบักหุ่งมะเขือ เห็ดแห้งแล้วเขาก็สิปั่นให้อันน้องแน่หั้นแหละ เจ้าของมันปลาเขาแหละ เงียงมันได้คันหาบ่แห้ง น้องเขาบ่มีเวลาดอกเมียนเหือนกับเบิดมือเลย ชับไข่กันอย่างหัวยัง <laughs> ตื่นมาก็มางมมันนี่เลย ปลาขะแยง มันเป็นปลานางเด้ตะกี้ว่าสิเฮ็ดปลาแดกเบิดเลย เอาไว้กินน้ำแน่เฮ็ดปลาแดกเบิดห่วย บ่ได้กินปลาแห้งอย่างเนาะพี่น้อง จักเสียงเป็ดเสียงไก่เด็กน้อยนัวนัวนัว <laughs> พอพอเพิ่นเลี้ยงไก่ น้องใบม่อนผวนถือกองก็จึ้งใส่ผักใส่เลยพี่น้องเลย ตอนเช้าผู้ไทยมือเปื้อน เฮาบ่มีค่าตั้งกอง ปลาลดเห็นได้ปะปลาลดเนาะเออ บ่ตัวใหญ่ก็มี ปลาลดนี่เฮาว่าสิเก็บมือให้อันเฒ่าแม่อยู่บ้าน เพราะว่าเฒ่าแม่มักไป อยู่นี่นะบ่กิน บ่าวผู้ไทยก็บ่กินว่าชอบมันแลม อย่ามันแย่ดัง <laughs> โอ้เลือกกินเลย อันสิเก็บมาให้น้องปอน้องก๊อฟปิ้ง ปลาลด เอ้าเสียงรถมานะมุ้ย เอาเฮ็ดมา เอาบ่เว้าบ่จาหยังบ่น้องใบมอน ก็เว้านะเต้ <laughs> โอ้ย บ่ให้สัญญาณมือกล้องใหม่พี่น้องเอ้ยบ่จักหยังนะ <laughs>
กองหูจักพี่น้อง
มือกล้องบ่เป็นเคือน้องจำบุ้ม น้องกิกกี้โอ้เก่งแน่น่ะนะอันนี้พอเฮาบ่ได้ให้จับโทรศัพท์จักเทื่อ คันลิ้นโทรศัพท์แล้วสิยังเรียนหนังสือบ่ได้และ คือน้องสายพุ่นน่ะ อยากลิ้นแต่โทรศัพท์ ถ่ายเป็นหลอดพุ่น ปลาขะแยง ใช่แต่ในห้าเขนกับอันย่าเท้าช่องคนนี่แหละ <laughs> สิบ่แล้วบ่ ต้องใช้เจ็บแอวเจ็บหลังเลยแหละ ใส่ให้งานผู้เฒ่า <laughs> น้องใบม่อนท่ายก็เห็นหนาอยู่บ่เนาะหรือว่าจึ้งเห็นแต่จะป่า บ่น้องใบม่อน
เห็นอยู่ดอกหาหัน
เห็นอยู่บ่
ย่านแต่ว่างามบ่
<laughs> บ่ได้งามดอก <laughs>
บอกงามเรื่องก็บอกงามบอก
บ่ได้งามดอก แต่ว่าให้เบิ่งตั้งแต่ป่าเนาะพี่น้อง จึงใส่ หน้าผู้ขัวเพิ่นบ่เห็นว่าไผเป็นผู้เฮ็ดป่านี่สิวะ เฮ็ดหนหน้าว่า น้องใบม่อนเป็นมือกล้องเว้าก็บ่เป็น เฮ็ดปลาแดก อืม อืมปลาไม้
อันนี้ปิ้งป่าเนาะปลาลุง น้องใบมันปิ้งป่า ปิ้งป่า คือสิมันนี่แหละ นี่มันเป็นยังไง
โอ้ยโห จักแม่นยังพี่น้องเงียง นานแล้วอยู่ดอกอันนี้ อ้าวจับ บุกสองคนค่ะ หน้าเท้ากันเมื่อยก็ให้เพิ่นไปพักผ่อน ปลาในทางเห็ดปลาแดก
ยังป่ายังกู
ยังปลานี่แล้วยังสองทง นี่ในคำสามผม <laughs> อย่างลาย ยาเท้าเมื่อยเลยเจ็บแอว อืมเปิด ถ้าปลากันยังหัน ผูก สองทง
ครับ
กูตากมาตัวนี้
กีตาร์เขาได้หักใส่กับพี่ก่อน
ไม่ได้ใช้ กระเดินนี่ไม่ได้ใช้
บอ
จากบ่อนี่ไปแหง จากกระเดิน
ปลากระเดิดเห็ดปลาแดกใส่กันนี่แหละ
อืม
ผลกับปลาตัวนี้ล่าง
อืมปากมากระโดดมันก็เป็น
พี่น้องมาหอนี้กับคลิปเฮาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พบพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องสบายดีปีใหม่บ๊ายบาย
สบายดีปะลุง
แล้วเราก็ออกแดง